RedSonja มาจากตัวละครในหนังสือการ์ตูนของสำนักพิมพ์ Marvel Comics ที่ดัดแปลงมาจากตัวละครชื่อ Red Sonja of Rogatino สร้างสรรค์โดยรอยโทมัสและนักวาดแบร์รี่วินเซอร์สมิธซึ่ง Red Sonja นั้นเคยถูกนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์มาแล้วในปี 1985 นำแสดงโดยบริจิตเนลเซนสมทบด้วยอาร์โนลด์ชวาร์เซเนเกอร์ซึ่งในตอนออกฉายหนังไม่ประสบความสำเร็จทางรายได้เลย กลายเป็นหนังเจ๊งยับไปโดยปริยาย แต่ถึงแบบนั้นตัวหนังก็ได้สร้างแฟนๆของตัวละคร Red Sonja ออกมามากมาย และล่าสุด Red Sonja ก็ถูกนำมา reboot ใหม่ครั้งโดยมีมาทิลดาลุกส์มารับบทเป็น Red Sonja ฉบับนี้ หนังกำกับโดย MJ b a s s จาก Silent Hill Revolution งานนี้หนังจะบู๊มันโหดแค่ไหน รอติดตามรับชมกันได้ในโรงภาพยนตร์หนังเข้าฉายวันที่ 21 สิงหาคมนี้ทั้งในโรงทั่วไปและในเครือเมเจอร์
ข้ามาที่นี่เพื่อต่อสู้
เจ้ากับผู้คนของเจ้าคือเศษซากของอดีต ส่วนข้าคืออนาคต
ต้องตอนนี้ไม่งั้นก็ไม่มีอีกแล้ว
เจ้าเลือกที่จะตายงั้น
ไม่มีวัน
RedSonja บัลลังก์เลือด
เจ้าเอานี้ไปได้กับนี่
มันป้องกันอะไรได้อะ
ไม่ได้แต่คนดูชอบ
21 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์